การทำนายนี้เป็นการเปิดไพ่ทำนายแบบไม่เจาะจงวันที่ หากคุณเปิดมาเจอคลิปนี้คำทำนายนี้เป็นของคุณในวันนี้ค่ะ งานเงินความสัมพันธ์คำแนะนำมีอะไรบ้างไปรับฟังกันเลย มาดูเรื่องของการงานกันนะคะไพ่ที่คุณจับได้เนี่ยจะมีพระพุธพระเสาร์นะคะมี2องค์นะคะแล้วก็มีพระพฤหัส มองว่าวันนี้นะเรื่องของการงานหรือสิ่งที่คุณทำเน้นไปในเรื่องของการสื่อสาร การค้าการเจรจาเป็นหลักนะพระพุธขึ้นเลย พูดจาอ่อนหวานให้ทายพุธนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องของการสื่อสารเป็นหลักแล้วก็นะคะถ้าเกิดมันมีเรื่องของแบบธุรกิจหรือเรื่องของการแบบแบ่งผลประโยชน์กันนะคะก็จะต้องแบบแบ่งแบบเราได้น้อยกว่านะเพราะว่าพระพุธกับพระเสาร์เขาเป็นดาวคู่สมพลกันแต่ว่าพระเสาร์เนี่ยขึ้นถึง2องค์แล้วพระเสาร์ก็เป็นดาวดวงใหญ่ด้วยนะคะก็มองว่าเรื่องของการแบบแบ่งผลประโยชน์นะคะเรื่องของ การแบบ เราได้เขาได้อย่างเงี้ยนะคะมองว่าเขาจะต้องได้มากกว่าสมมุติว่าคุณกำลังทำโปรโมชั่นแล้วกันนะกำลังทำโปรโมชั่นปกติให้ลูกค้าเท่านี้วันนี้อาจจะต้องแบบเพิ่มมากขึ้นนะคะหรือเวลาเราไปเจรจาติดต่ออะไรกันกับใครอะค่ะมองว่าเราอาจจะถูกเอาเปรียบมากกว่าแล้วกันนะคะเพราะว่าพระเสาร์ท่านเป็นดาวใหญ่เนาะเป็นแบบโหดอะดุนะคะก็อาจจะ คนอื่นเอาเปรียบนะในสิ่งที่คุณพูดคุณขายนะแต่ก็จะต้องให้เขาอะแบบเอาเปรียบเรานั่นเองนะคะก็มองว่าถ้าเป็นเรื่องของผลประโยชน์หรือการสื่อสารหรือการเจรจาวันนี้คุณอาจจะได้น้อยนะแต่ก็ไม่เป็นไรถือว่าอย่างน้อยต่างคนต่างได้คือทั้งคุณและเขาได้เพียงแต่ว่าเราอาจจะเสียเปรียบหน่อยแต่เราก็ได้เหมือนกันแล้วก็จะเน้นไปในเรื่องของการปรับปรุงปรับเปลี่ยนด้วยนะเพราะว่ามันมีดาวคู่ศัตรูขึ้นคือพระเสาร์กับพระพฤหัสเขาจะเป็นแบบคนละเวกันนะคะพระเสาร์ก็จะเป็นอะไรที่แบบว่าแบบนอกกรอบนะคะพระพฤหัสก็จะเป็นอะไรที่ในกรอบอย่างเงี้ยค่ะก็จะต้องแบบสิ่งใดก็ตามที่เราทำในช่วงเวลานี้นะถ้าเกิดว่า ไม่เคยทำเลยแบบนี้นะคะมันเป็นไปไม่ได้มันจะเป็นไปได้ในวันนี้นะต้องคิดนอกกรอบทำอะไรที่มันแบบ พลิกด้านอะที่ไม่ได้อยู่ในกฎระเบียบมีการปรับปรุงปรับเปลี่ยนอันนี้จะดีมาดูเรื่องการเงินนะคะไพ่ที่จับได้จะมีพระพรหมเทวาอันนี้เป็นไพ่ที่ดีที่สุดนะคะในสำรับนี้ขึ้นก่อนเลยมีพระจันทร์เทวาและพระพฤหัสนะคะซึ่งเป็นดาวคู่ธาตุดินนะคะมองว่าเรื่องของการเงินในวันนี้อุดมสมบูรณ์มั่นคงมั่งคั่งแล้วก็เงินเนี่ยอาจจะไปสัมพันธ์กับเรื่องของดาวพฤหัสด้วยนะคะก็คือเกี่ยวกับผู้ใหญ่นะหรือเกี่ยวกับดาวพฤหัสก็คือการเรียนการศึกษาเรื่องของยานะคะเรื่องของศาสนานะคะเรื่องของผู้ใหญ่นั่นเองนะคะรวมถึงนะคะการเงินวันนี้ไปสัมพันธ์กับเรื่องของครอบครัวด้วยเพราะว่าดาวจันทร์กับดาวพฤหัสเขาเป็นพ่อลูกกันนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นเงินที่ต้องเอาไปใช้กับคนในครอบครัวอาจจะพาคนในครอบครัวไปทานข้าวหรือซื้อของจุกจิกซื้อของอะไรบางอย่างเข้าบ้านก็ได้นะคะหรือเอาไป support นะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ดาวจันทร์พฤหัสเป็นดาวคู่ธาตุดินนะคะก็จะเป็นเรื่องของแบบจ่ายเงินค่าบ้านค่าที่ดินนะคะหรือเกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวมองว่าการเงินวันนี้นะคะผู้ใหญ่จะเข้ามามีอิทธิพลจริงๆเราอาจจะรู้สึกอึดอัดใจนิดนึงนะคะว่า คือต้องทำอะไรตามผู้ใหญ่ว่านะแล้วจะดีนะคะถ้าเกิดว่าเราทำตามที่เขาว่าเผลอๆเราอาจจะได้ทรัพย์นะเราอาจจะได้ความแบบอุดมสมบูรณ์นะบางทีก็อาจจะเป็นไปได้ว่าคนในบ้านคุณเป็นคนเปย์นะคะให้กับคุณในวันนี้มาดูเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณในวันนี้นะกับคนรอบด้านนะคะซึ่งดาวที่ได้นะคะจะเป็นพระศุกร์พระพฤหัสแล้วก็พระเสาร์จริงๆกลุ่มดาวทั้ง3ดวงนี้นะคะเวลาเรียงต่อกันนะคะก็จะเป็นไปในเชิงที่ไม่ได้เอื้อกันสักเท่าไหร่นะคะก็เลยมองว่าเรื่องของความสัมพันธ์วันนี้อาจจะไม่ค่อยโดดเด่นนะมันจะรู้สึกว่ามันเหมือนมันมีการแข่งขันอะไรกันบางอย่างอ่ะมันแบบ อย่างพระศุกร์เนี่ยท่านจะเป็นครูโจรส่วนพระพฤหัสท่านก็เป็นครูของเทวดาอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีการแข่งแบบเรื่องของความรู้ความสามารถหรือศักยภาพกับคนรอบด้านของเราเลยดูเหมือนแบบเอ๊ะมันไม่จริงจังหรือจริงใจ หรือมันยังมีอะไรที่แบบว่าเคลือบแฝงอยู่หรือเปล่านะคะอย่างดาวพฤหัสดาวเสาร์ก็เป็นดาวที่คนละขั้วนะคนนึงขาวคนนึงดำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมองว่าความสัมพันธ์ในวันนี้นะมันจะยังดูแบบคลุมเครือ ไม่แน่ใจ ใช่หรือเปล่าเป็นมิตรแท้หรือว่าเป็นศัตรูถาวรหรือว่าแบบมีการแบบใส่หน้ากากกันเข้าหากันหรือเปล่านะคะก็เลย ความสัมพันธ์วันนี้นะคะเป็นไปในเชิงไม่โดดเด่นละกัน มาดูคำแนะนำในวันนี้นะคะไพ่ที่คุณได้นะคะจะมีอาทิตย์ราหูอันนี้เป็นดาวคู่ศัตรูเลยนะ ราหูพุธก็เป็นดาวคู่ศัตรูนะคำแนะนำในวันนี้แสดงว่าคุณเจอศัตรูสองเด้งเลยนะคะจึงต้องระวังในเรื่องของแบบว่าความขัดแย้งนะคะการแบบมีปากเสียงกันซึ่งพระพุทธเทวาค่ะขึ้นถึง2ดวงแสดงว่าเรื่องของแบบคำพูดการสื่อสารพระพุทธคือการสื่อสารใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นฟังพูดอ่านเขียนการรับข่าวสารเนี่ยนะคะคุณอาจจะต้องแบบคิดไตร่ตรองให้ดีนะคะก่อนที่จะพูดก่อนที่จะวิเคราะห์นะคะหรือที่จะสื่อสารออกไปเพราะว่ามันมีแนวโน้มวันนี้ค่ะว่ามันจะเกิดเรื่องของการแบบเปลี่ยนแปลงผิดใจปากเสียงได้นะคะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้แบบว่าทำด้วยความแบบคิดวิเคราะห์เพราะพระพุธเนี่ยท่านเป็นดาวนักปราชญ์ถ้าใช้การคิดวิเคราะห์ให้ดีค่ะก็จะทำให้ดาวพุธกับดาวอาทิตย์เนี่ยเรียกว่าเป็นการสื่อสารนะคะเรื่องของเอกสารสัญญาการตกลงพูดจามันเป็นไปในทิศทางที่ดีนะแต่ถ้าเกิดว่าเราวู่วามเอาราหูเข้ามาเนี่ยนะคะผสมกันกับดาวพุธเราวู่วามเราอารมณ์ร้อนเราคิดอะไรแบบรวดเร็วทำอะไรแบบรวดเร็วไม่ได้ไต่ตรองแบบอย่างดีอะค่ะมันจะเกิดเรื่องของปัญหาคือปากเสียงถูกแว้งกัดนะคะหรือว่าถูกปล้นนะคะทำให้เกิดความเสียหายได้นั่นเอง
อย่าลืมกดเข้าไปดู playlist ดูดวงรายวันเพื่อเลือกคำทำนายในวันต่อๆไปของคุณได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ